อันนี้คือน้องเห็นอยู่ครับ ของมณี Channel นะครับ 64 ครับ
ครั้งแรกที่มองเห็นเนาะ ตั้งแต่มาวันแรกเนาะ
ครับ ก็เหมือนวันแรกที่เห็น 0660 วันนั้นแหละครับ
ค่ะ
ก็ลองไปดูในคลิปของมณี Channel นะครับ เห็นแกลงไว้อยู่ครับ วันนี้แกก็เห็นอีกแล้วนะครับ
64 ครับ ชัด
64 ชัดเลยครับตอนนี้
64 ชัด ครับ เกินเลย
กลัวไม่ทิ้ง 6 นะ วันนี้กลัวไม่ทิ้ง 6 กลัวจะ 6 จะมาอีกครับท่านผู้ชม ครับ ก็ติดไว้นะครับ ติดไว้ 6446 นี่ครับ
ถ้ามองแบบนี้เห็นเป็น 64 นะ ถ้าสามตัวก็คือ
นี่ครับ เลขครับ เลขหลวงปู่สวง เลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ ตอนนี้เรามาจุดอยู่ที่แม่ตะเคียนครับ แม่ตะเคียนยักษ์นะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่วัดบ้านชำเบงนะครับ วัดบ้านชำเบง ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็มาดูบรรยากาศหลังจากที่ให้เลขนะครับ ทั้งสามตัวท้าย ทั้งสองตัวบนล่างนะครับ 167 188 606 ครับ ก็เข้าทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆ นะครับ มีคนดูเจอนะครับ มีคนดูเจอดูเห็นครับ คลิปเราก็ลงไปแล้วครับ ก็ถ้าไม่แน่ใจก็ลงไปย้อนไปดูใหม่อีกทีหนึ่งครับ วันนี้เราก็มาดูจุดที่เราเจอครับ จุดที่เราเจอ จุดที่เราเจอเลขจริงๆ นะครับ ครับ ครับ นี่ครับ จุดนี้อีกจุดหนึ่งครับ เลขก็เข้านะครับ ตรงนี้เลขก็เข้า ก็มีเลขลอย 167 เหมือนที่บอกครับ ครับ ตอนนี้ก็ในสภาพครับ สภาพที่สมบูรณ์มากครับ แม่ตะเคียนให้โชคของเราครับ แค่งวดแรกครับ แค่งวดแรกก็ได้โชคกันไปเต็มๆ แล้วครับ โชคใหญ่ด้วยครับ ซื้อตัวไหนถูกตัวนั้นครับ เลขตัวนี้ก็ยังอยู่ ยังมีคนจุดอยู่ครับ ใครที่เป็นดูเป็นแนวทางครับ ก็เอาไปเสี่ยงดวงดูครับนี่
ไทยบ้านทีวีกลับมาแล้วนะคะ
อันนี้ 62 62 ก็เข้านะครับ สามตัวหน้าครับ ครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้บรรยากาศก็มีเพียงเท่านี้ครับ ที่ตะเคียนยักษ์นะครับ วัดบ้านชำเบง หรือวัดเทพรักษาวนารามของเรานะครับ หลังจากพี่น้องของเราได้เจอในที่นาแล้วก็บริจาคให้วัด ก็พาเขามาอยู่ในที่ที่เขาอยากควรอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วัดนะครับ ก็อาจจะนำโชคลาภมาให้กับพี่น้องเราก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ตอนนี้นี่ทุกคนก็มาครับ มาพิสูจน์กันครับ มาพิสูจน์กันจะว่าเห็นจริงครับ เห็นจริงครับ ครับผม ก็เห็นก็ถูกกันจริงๆ ครับ
น้ำหวานเมืองสุรินทร์นะครับ
ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆ นะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แม่ตะเคียนอยากได้นะ ซื้อมา